แม่ลี
ว่า ว่า เออกูเรียกกูเรียกกูกูเรียกกูไม่ได้สนับสนุนแต่มันมันบอกว่าผมบอกว่าแม่มันอ่ะให้มัน
แม่ลีสวัสดีค่ะ
พี่หวนครับ
เอาจริงๆนะครับ เอา พี่อุ๋ย พี่อุ๋ยได้ยัง บุ๋มวันนี้มาลาพี่อ๋อมเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อกี้ขึ้นไปยังไงบ้างครับ
ก็ จริงๆมันก็กระทันหันนะคะจริงๆเราก็รู้ว่าเขาป่วยแล้วเนาะแต่ว่า คือถ้าสำหรับหนูอะหนูอะเคยสนิทกับพี่อ๋อมแบบช่วงตอนที่อยู่แบบค่ายเดียวกันอยู่โพลิพัทด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นก็จะสนิทกันมากแต่ว่าหลังๆเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ได้เจอกันอาจจะแบบนานๆเจอกันทีหรือว่าพี่อ๋อมอาจจะมีแบบโทรไปคุยกับคุณพ่อบ้างคุณแม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็แบบใจหาย
อย่างล่าสุดที่แก้มบุ๋มคุยกับพี่อ๋อมนี่คือประมาณ
โหหนูจริงๆตัวหนูเองอะนานมากค่ะนานมากแบบที่แบบไม่ค่อยได้คุยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างพี่อ๋อมเขาก็แบบไปอยู่แบบ ถ่ายละครอะไรเงี้ยส่วนหนูก็จะแบบไปอีกสายหนึ่งอีกทางหนึ่งแบบว่ามาในโลกออนไลน์อะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้คุยอะไรกันเยอะอะไรเงี้ยก็แค่แบบมีแบบดูข่าวของพี่เขาติดตามข่าวอะไรเงี้ยค่ะ
พี่ผมเจอพี่อ๋อมครั้งสุดท้าย
หลายปีอยู่นะหนูหนูเจอหลายปีอยู่เหมือนกันค่ะถ้าถ้าเจอกับพี่อ๋อมบ่อยหรือว่าแบบคุยกับพี่อ๋อมบ่อยอาจจะเป็นคุณพ่อ ที่คุยอะไรเงี้ยค่ะแต่วันนี้พ่อไม่ได้มาเพราะว่าพรุ่งนี้พ่อไปโรงพยาบาล
แล้วพี่บุ๋ม ร่วมงานกับพี่อ๋อม
จริงๆเล่นละครกับพี่อ๋อมตั้งแต่ตอนอยู่ภูริพัฒน์ตอนนั้นแบบพี่อ๋อมพี่กันก็คือจะเป็นแก๊งแก๊งแบบก๊วนเดียวกันหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็มีโอกาสได้ร่วมงานไปเป็นแบบเป็นน้องๆอยู่ในนั้นอะไรเงี้ย
ระหว่างที่อยู่บ้านเดียวกันเป็นยังไงบ้างค่ายเดียวกันพี่ชายคนนี้
พี่อ๋อมเป็นคนน่ารักมากนะจริงๆนะแบบ คือเขาเป็นคนแบบเขาจะถามทุกคนว่าแบบเป็นยังไงหรือว่าบางทีเรานั่งเราก็จะเป็นคนนิ่งๆใช่ไหมคะก็จะมาแบบเอ๊ะแล้วแก้มบุ๋มยังไงแบบจะมาชวนคุยจะมาเล่นอะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่บางทีแบบเวลาเราอยู่ในกองบางทีเราก็จะแบบแมนๆห้าวๆหน่อยเหมือนแบบไปคุยกับแบบพี่ผู้ชายได้อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเราเขาก็จะเอ็นดูเราเป็นน้องคนนึงอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าตอนที่มีโอกาสได้แบบไปถ่ายหนังสือด้วยกันแต่ก่อนอะไรเงี้ยเขาก็แบบเขาก็น่ารักกับเราเสมออะไรเงี้ยค่ะ
อืมแล้วใน part ของการทำงานเขาเป๊ะแค่ไหนเพราะว่าหลายคนบอกเขาค่อนข้างตรงเวลา
เขาตรงเวลาค่ะแล้วก็คือจริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนที่ ตั้งใจทำงานมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะคอยแบบว่าบทอันนี้หรือว่าเวลาตอนที่หนูเล่นตอนแรกๆเลยอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเออต่อบทนะหนูทุกอย่างก็คือค่อนข้างที่จะแบบเนียบมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมหลายคนจะจำในรอยยิ้มของพี่อ๋อมที่ อบอุ่น และถ้าถามบุ๋มภาพจำของพี่อ๋อม
ของหนูหนูว่าเป็นพี่ชายขี้เล่นมากกว่า
อืมอืม
สำหรับหนูนะหนูรู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบเขาน่ารักสำหรับเราเรารู้สึกว่าใน part ทำงานนะบางทีหนูอาจจะไม่ได้เข้าคู่แบบว่าเป็นคู่แบบอาจจะเป็นตัวลายที่แบบแวบๆอะไรเงี้ยแล้วก็
ตามมาแย่งอะ
ใช่ตามมาแย่งตามอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นภาพ moment ที่เราแบบเราคุยเล่นกันข้างหลังมากกว่าหรือว่าแบบบางทีโดนดุก็โดนไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อ่ะแล้วโดนอยู่เขาปลอบน้องยังไงบ้างปลอบบุ๋มยังไง
เอาจริงๆก็ตัวใครตัวมันอยู่แล้ว
เพราะว่าโดนด้วยกัน
เพราะว่าก็โดนด้วยกันหมด
เอออย่างพอเราทราบว่าพี่เขาป่วยเราตกใจไหมแล้วเพราะหลายคนค่อนข้างตกใจกับอาการ
ประมาณนั้น จริงๆก็ตกใจนะคะว่าแบบเฮ้ยเพราะว่าต้องบอกว่าพี่เขาค่อนข้างแข็งแรงเราก็แบบร่างกายทุกอย่างเขาแบบดูแข็งแรงมากอะไรเงี้ยพอ
อืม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 
พอเป็นทีเราก็ตกใจว่าโอ้เขาเป็นเยอะนะอะไรเงี้ย
อืมอืมเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ได้มีสัญญาณบ่งบอกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้กับเขา
จริงมันมันไม่มีอะไรบอกเลยก็คือเหมือนอยู่ดีๆโผล่มารู้เรื่องพี่อ๋อมอีกทีนึงก็คือพี่อ๋อมป่วย เลยแบบเนี้ย
อืม อืมอย่างเมื่อกี้ขึ้นไปได้บอกกล่าวลาครั้งสุดท้ายยังไงบ้าง
จริงๆหนูก็บอกว่าเออแบบหนูมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยถึงแบบช่วงหลังเราไม่ได้เจอกันอะไรเงี้ยเราก็ไม่คิดว่าจะต้องมาเจอแบบในช่วงแบบวันแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็แบบให้พี่เขาแบบเดินทางปลอดภัยสบายแล้วก็อย่าเป็นอย่ามีห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ